Toyota Camry ปี สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในรถซีดานขนาดกลางที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในปีนี้ ด้วยการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายใน ทำให้รุ่นใหม่นี้น่าสนใจยิ่งขึ้นกว่าเดิม สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีความสมดุลทั้งในเรื่องของสมรรถนะ ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัย Toyota Camry สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ภายนอกของ Camry รุ่นใหม่ได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่เฉียบคม สปอร์ตมากยิ่งขึ้นกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูดุดันไฟหน้าเลดทรงเรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความหรูหราและทันสมัย ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยสีตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดสีรวมถึงสีพิเศษใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ที่สะท้อนเอกลักษณ์ของ Camry ได้อย่างชัดเจน สำหรับภายในห้องโดยสาร Toyota Camry สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นเรื่องความหรูหราและความสะดวกสบาย เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้าหลายทิศทาง ระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล ในบางรุ่นระบบแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาช่องชาร์จ ยู เอส บี-C และ Wireless Charger ช่วยเพิ่มความสะดวกให้ผู้โดยสาร ทางด้านขุมพลัง Toyota Camry สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับตัวเลือกเครื่องยนต์ที่มีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและระบบไฮบริด โดยเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดห้า ลิตรให้กำลังที่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในขณะที่รุ่นไฮบริดให้ทั้งพลังงานที่ประหยัดและตอบสนองได้ดีขึ้น พร้อมเทคโนโลยีไฮบริดเจนใหม่ที่พัฒนาความเงียบและการประหยัดน้ำมันให้ดียิ่งขึ้น ระบบเกียร์แบบ อี ซี วี ที ช่วยให้การขับขี่ลื่นไหลและมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย เช่น Eco Normal และ Sport ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดถูกติดตั้งมาเป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบอ่านป้ายจราจรอีกทั้งยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องมองรอบคัน และเซ็นเซอร์ช่วยจอดเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ Toyota Camry สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงเป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวเท่านั้น แต่ยังเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่มีความเป็นมืออาชีพ หรูหราและมีเทคโนโลยีครบครันไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือต่างจังหวัด Camry ก็สามารถตอบโจทย์ได้ครบทุกมิติ หากคุณสนใจรีวิวรถยนต์เพิ่มเติม ทั้งรุ่นใหม่ล่าสุดหรือเปรียบเทียบสเปคในแต่ละรุ่น อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับรถยนต์ทุกประเภท ช่อง Ck AutoReview ของเราคือแหล่งข้อมูลที่คุณวางใจได้สำหรับรีวิวรถยนต์ที่เป็นกลาง ละเอียดและตรงไปตรงมาทั้งรถญี่ปุ่นรถยุโรปรถใหม่รถมือสอง และเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า